ยินดีต้อนรับสู่ Better Day Channel กับนุชชี่ผมน้อย วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆกับชีวิตหลังความตาย คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องมีการเชิญดวงวิญญาณที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตเฉียบพลันกลับบ้าน มีเหตุผลวันนี้คุณจะได้รู้คำตอบนั้น อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบ และก่อนอื่น ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และที่แน่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คือประสบการณ์ตรงจากตัวเองนะคะ คือเมื่อตอนนั้นอยู่ม.ปลายค่ะ ตอนเราเองเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนแล้วทำให้เสียสติไป หมายถึงสลบไปค่ะ ประมาณห้าชั่วโมง มันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้น คือคนที่เห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุตอนนั้นที่อุบัติเหตุนะคะ คือมีคนเห็นนะเขาบอกว่าเฮ้ยตายแน่ๆเลย ก็คือเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเจอกับกระบะกลางสี่แยก แล้วก็ชน แล้วก็ร่างเนี่ยกระเด็นตกไปลงกระโปรงรถ แล้วก็หล่นลงมา แล้วก็เสียสติไปเลย ก็คือสลบไปประมาณจากที่จำได้คือประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ทีเนี้ย ณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนั้นน่ะ เรารู้ เราความรู้สึกตอนสลบนะคะ มันเหมือนกับความฝัน แต่ความฝันอะเราไม่ได้อยู่ที่ตรงถูกรถชนนะคะ มันย้อนกลับไปตอนที่ก่อนที่จะถูกรถชนด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนั้นอะก่อนที่จะมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ถูกไหมคะ ก็จะนอนนอนอยู่บนรถตู้ ก็คือจิตสุดท้ายที่เราจำได้คือเรานอนอยู่บนรถตู้บริการนะคะ จากตัวเมืองมายังอำเภอ ถามตัวเองณตอนนั้นว่า เฮ้ย เราฝันอยู่หรือเปล่า ณตอนนั้นนะคะ ก็คือ คือรู้แล้วแหละว่าดวงวิญญาณเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในร่างละ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราก็ถามตัวเองว่าเราอยู่ไหน สักพักอะค่ะ เราก็ ก็วืบไป ก็เปลี่ยนสถานที่ไป ซึ่งมารู้ทีหลังว่าสถานที่นั้นที่เราเห็นตอนที่เราสลบอะ มันคือโรงพยาบาล แล้วสักพักเราก็สงสัยว่าที่นี่ที่ไหน ใน ใน ในความฝันหรือตอนขณะที่สลบไปนะคะ เราก็เลยฝันว่า เอ้ย เราก็เลย ก็สักพักหนึ่งก็มีคนถามว่าเบอร์โทรอะไร ปุ๊บ วูบขึ้นมา ก็เลยบอก อืม นี่แหละคืออาการของคนที่ตายแล้ว คือดวงวิญญาณที่ออกไปอะค่ะ คือถ้าดวงถึงฆาต คิดว่าเราเองคงไม่ได้มานั่งเล่าอยู่ตรงนี้ ณ ตอนนั้นเนี่ย ก็เลย ณ ตอนนี้ก็เลยมาแชร์ว่า อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน เพราะอย่างน้อยอะค่ะ เป็นการสื่อ คือ คือดวงวิญญาณนี่คือพลังงานอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ และถ้าเกิดว่าเรามีการเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านเนี่ย เราก็จะเหมือน เหมือน เหมือนจากที่อยู่ความรู้สึกที่อยู่บนรถตู้ แล้วกลับไปที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่ามีคนเรียกเรา มีคนถามเรา จิตมันก็จะพุ่งไป ถ้ามีเหมือนกันค่ะ ถ้าดวงวิญญาณถูกเรียกให้กลับบ้าน เขาก็จะกลับไปได้ แต่ถ้าไม่มีคนเรียก ณตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ เขาก็จะอยู่ตรงจิตสุดท้ายที่เขาอยู่ จริงๆอาจจะไม่ได้อยู่ตรงที่เกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะ อาจจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่อันนี้ก็แต่การเรียกอะคิดว่ายังไงก็ช่วยได้แน่นอน คือให้จิตกลับมาบ้านให้มารับรู้ว่าตัวเองเสียชีวิตแล้ว เพื่อเพื่อวิญญาณจะได้ไปสู่ ภพภูมิต่อไปไม่เป็นสัมภเวสีเร่ร่อนนะคะ สุดท้ายเราทุกคนไม่สามารถที่จะหนีความตายได้ ดังนั้นบอกกับตัวเราเองว่า ไม่ควรใช้ชีวิตให้ประมาท นะคะ ก็คือ อยากทำดีก็รีบทำ อยากทำอะไรก็ต้องรีบทำ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝึกสติเพื่อวันที่เมื่อถึงวันนั้นเราจะได้ตายอย่างมีสติเพื่อที่จะได้ไป ไม่เป็นวิญญาณเร่ร่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ และท่านใดมีประสบการณ์ชีวิตหลังความตายที่อยากจะแชร์ หรือว่ามีคอมเมนต์ข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ